นี้ท่านประธานในพิธี เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีแล้ว ทั้งหมดตรง ขอบคุณครับเชิญ
คำกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมรัตนญาณวิสุทธิ์ โรงเรียนบ้านทับช้าง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทับช้าง พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านทับช้าง ที่ได้มาชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชา พระองค์ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใย หลักในการดำเนินชีวิต ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ เป็นแนวทางสำคัญ เป็นภูมิคุ้มกันให้พสกนิกร สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกยุคปัจจุบัน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี และจะมุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป
สรรเสริญพระบารมี สดุดีจอมราช สามสี่